ที่มาร่วมในการพิธีในวันนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ในเวลา 14 นาฬิกาตรง
เล่มเนี่ย อัญเชิญพุทธัง สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโม พระมหาภูมิพลอดุลยเดชจักรีนฤบดินทร์ สยามจำพรรษา กลางช่วงชุดไตรมาส ในอา
ทั้งผ้านิสงบริวารทั้งปวงนี้ เป็น สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกมหาราชาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแก่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพรรษาช่วงไตรมาส ในพระอารามสู่เคลื่อนลอยมาบนนภาอากาศ แล้วแลบุคแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งส่วนนั้นหาไม่ได้ ให้พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมกันยอมอนุญาต
พระเทพรัตนมุนี ศรีศาสนโกศลวิมลวรสุขีผู้เป็นอธิบดีสงฆ์วัดมัชฌิมาวาสเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตาม
โม ตัสสะอายะสมันโตโนมะปัญ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุวะเมวะอิโตทินังเปตานังสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุภวัตวันตร สุเกโต วิโร โคสุเกโต เหสหสัพเพ ทิยาน มุขังจันโท อาทิโจทังขามานานัง กาลธนปฏิเดนททันเตสปัน วัฏานโย เวนตมัจฉลา ส เตสันตาสเวปุนติ